นี่ใช่เลยครับ นี่เลยทรัฟเฟิลชีสนี่ใช่เลย
อันนี้ก็คือ นี่นี่นี่
อันนี้อ่านี่เบคอนชีสนี่แน่นอน
ผักโขมเบคอนชีส อันนี้ทรัฟเฟิลชีส
ฮะ คือผมจะบอกแบบนี้วันก่อนเนี่ยเราไลฟ์สดกันอย่าหาว่าน้าสอน
อืม
แล้วก็ Madame Tuang เนี่ยก็ส่งขนมสองตัวเนี่ยมาให้ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรก็รีวิวสดเลย ปรากฏว่าตอนนั้นเราออกอากาศกันตอนค่ำๆไง
อืม
คนก็ด่ากันเนี่ยแล้วมาทำอย่างนี้หิว อย่าข้อห้ามของการทำออนไลน์คือห้ามรีวิวอาหารกลางคืนเพราะมันทำร้ายผู้คน คนก็สาปแช่งว่ามาทำกันอย่างนี้ได้ยังไง ผมก็แนะนำว่าถ้าอยากจะกินเนี่ยก็ให้ติดต่อไปที่เนี่ยช่องทางออนไลน์ของ Madame Tuang เนี่ย
เดี๋ยวพี่ตวงขออนุญาตเอาไปอุ่นให้นะนิก
อ่า
ถ้าอยากจะให้กรอบเนี่ยก็ต้องเตาติ้งหรือเตาอบ
ตอนนี้มีแต่เตาแก๊สฮะ
งั้นก็จี่กระทะ
ได้เหรอฮะ
ได้ค่ะ มันจะได้ข้างนอกกรอบๆ
โอเค กระทะเลย
เราก็ใส่ไปอย่างนี้
จี่เอาอย่างนี้ได้เลยเออผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะเนี่ย
มันจะได้ความกรอบไงนะในปิดฝาเขาจะได้ความร้อนจะได้ระอุอยู่ในนี้
อ๋อ ระหว่างคุยไปก็ต้องคอยดูขนมปังของเราไป
เดี๋ยวไม่ใช่ไหมนะเว้ย
โอเคอ่าแล้วแล้วเริ่มมีเริ่มมีเกรียมๆเหมือนกันนะฮะ
อ่ะ นี่
เออนี่ไงมันก็เออ
มันจะกรอบใช่ไหมล่ะ
จริงด้วย
แล้วก็ปิดไว้ เราก็คุยกันต่อ
ได้ครับ
มันก็เลยกลายเป็นหมี่เหลาเป่าติ้วผมมันเป็นคนทำงานครีเอทีฟอยู่แล้วครับ
นะฮะ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็เลยต้องกินเลย
นี่แหละฮะนี่คือภาพที่เกิดขึ้นในวันนั้น สิ่งที่ผมทำก็คือว่าผมยกขนมปังนี่ออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้
โอ้ยควันควันควัน
มันเป็นแบบนี้ผมขอเสียมารยาทนะฮะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โคตรดีเลยพลัง
โคตรดีไหม
โคตรดีนะโคตรดีเลย
ข้างในอ่ะมันจะเป็นเห็ดบด เห็ดทรัฟเฟิลบด แล้วก็จะมีชีส
อืม
ความอร่อยของขนมปังอันนี้ต้องให้น้าเน็กอธิบายได้ว่ามันเป็นยังไง
โคตรดี คือผิวนอกจะกรอบกรอบนอกนุ่มในคุณฟังเสียงอีกทีแล้วกันนะนี่ไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะ ว้าว ที่มันนุ่มและมันยืดโดยที่มันเหมือนมีโพรงอากาศที่อยู่ในสัดส่วนที่ที่ดีชิบหายที่กำลังดีมากๆโดยที่ความกรอบของผิวข้างนอกมันก็แบบ
ยังอยู่
ฮะ
ก็จริงๆแล้วขนมปังนี้มันเป็นขนมปังที่เราหมักโดยใช้ยีสต์แต่ว่าหมักสองรอบ การที่ยีสต์เนี่ยมันเจริญเติบโตเต็มที่โดยไม่ overproof มันจะทำให้ขนมปังเนี่ยมี texture ที่กรอบ แล้วก็ข้างในยังมีความนุ่ม
อ่าใช่ถ้าเกิดมัน overproof มันก็จะโพลกไปเลย
โพกไปเลย มันก็จะมีฟองโพรงใหญ่ๆอยู่ในขนมปัง
ผมเดาว่ามันเกิดจากการทดลองนับครั้งไม่ถ้วนเลยกว่าจะได้ combination ที่ดีที่สุด
ได้สูตรนี้ ใช่